สวัสดีเพื่อนๆ อยากจะบอกว่าเกมที่ลิเวอร์พูลออกไปเยือนสเปอร์นะเกมนี้ลิเวอร์พูลเล่นดี แต่ว่าลิเวอร์พูลก็มาเสียเปรียบตอนที่เคอร์ติสโจนโดนใบแดง จากการเข้าสกัดผู้เล่นของสเปอร์ค่ะ คือไปโดนข้อเท้าเขาทำให้โดนใบแดงออกไปลิเวอร์พูลก็เหลือผู้เล่นแค่10 คน นักเตะลิเวอร์พูลที่เหลือก็ต้องเล่นมีอย่างมีสมาธิมีความมุ่งมั่นมากขึ้น แต่ว่าคนน้อยกว่าก็โดนสเปอร์ยิงนำไปก่อน 1-0 แต่ว่าก่อนจบเวลานะคะ กัปโปนี่แหละค่ะเป็นฮีโร่ยิงตีเสมอให้ลิเวอร์พูลได้ แต่ก็มาบาดเจ็บแล้วเพราะว่าเป็น เอ็นหลังหัวเข่าอะค่ะ ทำให้ไม่รู้จะหายเมื่อไหร่นะคะ ส่วน luisdiaz ก็เป็นกองหน้าที่คู่กับ salah กดดันกองหลังของสเปอร์ได้ดี แล้วก็ยิงเข้าไป 1-0 ได้แหละ แต่ว่าก็โดนกรรมการไม่ให้ ตรงกลางก็มีโซเบอร์ไลน์เป็นมิดฟิลด์พันอึดคอยช่วยกองหลังของลิเวอร์พูลได้อย่างดี เพราะลงมาช่วยในแนวรับละค่ะ เพราะคนน้อยกว่าป้องกันการขึ้นเกมของสเปอร์ เพราะสเปอร์มีผู้เล่นที่มีความเร็วทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ ตรงกลางก็มีซอฮึนมินนะคะ เป็นกองหน้าที่น่ากลัว เพราะงั้นเราก็ต้องลองคอยสกัดไม่ให้เขามาทำเกมได้ เกมรุกของสเปอร์น่ากลัว เพราะมีผู้เล่นมากกว่า โซเบอร์ไลน์ก็เลยต้องประกบผู้เล่นไม่ให้มีการต่อบอลกันนะคะ ส่วนแม็คคาลิสเตอร์ก็เป็นมิดฟิลด์คอยรับเหมือนกัน คอยป้องกันการทำเกมของสเปอร์ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาแล้วตรงกลางด้วย บางจังหวะก็ต้องคอยสกัดลูกโหม่ง และมีอาการอ่อนล้ายังเห็นได้ชัดแล้วก็ถูกเปลี่ยนตัวออกไปนะคะลิเวอร์พูลก็มีข่าวร้ายอีกเนื่องจากโชต้าลงมาช่วยในครึ่งหลังเล่นไปแรกๆก็โดนใบเหลืองเนี่ยแหละค่ะ สักพักหนึ่งเข้าผิดจังหวะก็โดนใบแดงเลยค่ะ กรรมการชูใบแดงไล่ออกไปลิเวอร์พูลก็เหลือผู้เล่นแค่9คน เจอร์เก้นคล็อปก็ต้องส่งแนวรับลงไปเทนต์อาโนช่วยป้องกันด้านข้างไม่ให้สเปอร์ทำเกมเข้ามาได้ แล้วก็ส่งไลอันคาเพนแบก ลงมาช่วยเกมรับอีกทีหนึ่งนะคะลิเวอร์พูลเสียเปรียบเหลือ9คนต้องเน้นเกมรับไว้ก่อน ส่วนโกเมสที่เล่นมาตั้งแต่ต้นเนี่ยก็ถอดออกเอาโคนาเต้ลงไปนะคะ กองหลังลิเวอร์พูลก็จะมีโคนาเต้มาคอยช่วยสกัดอีกทีหนึ่ง และได้ส่ง wataru endo ลงมาช่วยในเกมรับด้วยลิเวอร์พูลเน้นเกมรับเป็นสำคัญไม่มีกองหน้าเลย เพราะว่าเกมเนี้ยต้องการอยากได้1คะแนนนะคะ แต่ว่าผลสุดท้ายแล้วเราก็มาแพ้1-2 เพราะว่าโจมาติปเนี่ยนะคะช่วยสกัดแต่สกัดผิดเหลี่ยมเตะเข้าประตูตัวเอง แต่เราก็ไม่โทษมาติปนะคะ เกมเนี้ยต้องโทษกรรมการคนนี้แหละไซมอนคูเปอร์ ไล่โชต้าไปได้ยังไง ใบเหลืองแรกโชต้าไม่ได้สกัดโดนเลย คุณควรใส่แว่นนะคะ จะได้ตาเห็น จะได้ชัดๆนะคะคูเปอร์ และลูกที่ luisdiaz ยิงเข้าไป VAR บอกว่าล้ำหน้า แต่ดูรูปแล้วเรามันไม่ล้ำแน่นอน การพิจารณาของ VAR เนี่ยผิดพลาดมากเลยทำให้ลิเวอร์พูลเสียเปรียบ ถ้าลูกนี้ลิเวอร์พูลได้มา 1-0 ถึงแม้จะเสียผู้เล่นไป 1 คน เหลือน้อยกว่า แต่ว่ารูปเกมอาจจะดีขึ้นและผลสุดท้ายอาจจะไม่แพ้ก็ได้นะคะ เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมของเรา ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่งและกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอร์เก้นคล็อปของลิเวอร์พูลบอสของเราจะต้องช่วยให้ลิเวอร์พูลมีการพัฒนาที่ดีขึ้น ถึงแม้ว่าเจอวิกฤตแบบนี้ แต่ผลข้างหน้าก็จะทำให้ลิเวอร์พูล พังงาด You are never walk alone ขอบคุณค่ะ